อ่ะคุณแม่
วันนี้วันอังคารเนาะ
คุณแม่ คุณแม่ เลขออกอะไร
เลขออกหกหกกับสี่หนึ่งลงหนึ่ง สอง ตัวหน่อย สามสี่ ห้า หกเจ็ด อเล็กซ์ เจ็ด โอ้ย มันเป็นตะเขามันก็บอกเขา เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวไม่เว้นหง
เราใส่แว่นนะ
ใส่แว่น แว่นอยู่หัว เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดอะไรเนี่ย เจ็ดสองวะ เจ็ดสอง สิบสอง สิบหก สองสาม หกห้า หกห้า สามสอง สามสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์สาม มันให้เลข
หืม เลขอะไรนะ
เลขเลขสามตัว หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม ให้สี่ศูนย์แล้วก็ ในสามสี่
เน้นนะ
หืม
วงให้แน่แม่เสียตัวใด
เน้นละ พรุ่งนี้เป็นวัน จะเน้นศูนย์สี่ กับ หกห้า
ศูนย์สี่กับ
ศูนย์สี่กับ หกห้า
หกห้า ศูนย์สี่กับหกห้า
อืม อืมอืมอืม
ศูนย์สี่หกห้า สองตัวบ่
อืม
เจ็ดสามศูนย์สามตัวหนึ่งสี่เจ็ดบ่ฮะ
อืม
เลขที่แรกอะลองเบิ่งนะครับ อ๋อ มีสามเก่าเน้นว่าสามเก่า
สามเก้า เดี๋ยวได้ไม่ให้ เสร็จละ อีกกลุ่มอีกกลุ่ม อะไร สามสองสองสามนี่ พอแล้ว
พอแล้วหมดแล้ว ศูนย์สี่หกห้าเน้น สามตัวหนึ่งมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด กับเจ็ดศูนย์สาม เลขบนนี่เลขยังนี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เลขยัง เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อืมเจ็ดหก
เจ็ด หก
เจ็ดสอง สามเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกยังไม่พอ ใช่ละ หนึ่งสาม กับห้าหนึ่ง
อืม
นี่เดี๋ยว เกือบลงหลง
หนึ่งสามหาหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม
อืม
หาหนึ่งมาเนี่ย
เออ
มันคือเลขแปดใช่ไหม
ใส่ มึงมันบ่เห็นหง
ห้า ห้าเลขห้าเพิ่นไม่หัวเลยครับ
<laughs> เลขห้า
อืมหาหนึ่ง โอเคครับ อ่ะไปหมักตัวใดก็เอาตัวนั้นอาจินเน้นตามแม่ก็
ห้าหนึ่ง
ศูนย์สี่กับหกห้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งมานี่
อ่า
ครับสามตัว ขอบคุณครับที่รับชม โชคดีโชคดีทุกผู้ทุกคน
สามเจ็ดหนึ่งแม่ลงหรือเปล่า
สามเจ็ดหนึ่ง
บ่แม่น เออแม่นแม่นไม่ได้มัน
อ๋อ
สามเจ็ด
แถมสามเจ็ดหนึ่ง เลขสามตัวโอเค บ๊ายบายกดไลค์กดติดตามครับ
กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้หวยลาวจะเข้าหรือเปล่า
โชคดีโชคดีครับโชคดี